สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์มาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับในวันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็เดินทางไปเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลหญิง Nations League สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือว่า VNL สนามแรกที่ประเทศจีนนะครับที่กรุงปักกิ่งนะครับในระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเดินทางไปล่วงหน้าค่อนข้างหลายวันทีเดียวนะครับปกติทีมไทยของเราก็จะเดินทางไปแข่งขัน VNL หรือว่ารายการอื่นๆเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่าไปกันค่อนข้างหลายวันนะครับคือไปวันนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้าไปถึงก็คือช่วงบ่ายๆนะครับตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศจีนซึ่งเวลาจีนกับไทยเนี่ยมันก็ห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยไปถึงมันก็ยังพอมีเวลานะครับในการลงสนามฝึกซ้อมหรือว่าปรับตัวปรับร่างกายในช่วงเย็นได้นะครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ค่อนข้างที่จะทำทีมให้พร้อมมากที่สุดนะครับผมก็เนื่องจากว่าทางปักกิ่งเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทางโค้ชอ๊อตก็มีความสัมพันธ์อันดีด้วยนะครับเพราะโค้ชอ๊อตเองก็เคยไปเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมปักกิ่งนะครับตั้งแต่ช่วงสักประมาณก่อนที่โค้ชอ๊อตจะประกาศวางมือช่วงแรกนะครับประมาณปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ประมาณนี้แกก็เคยไปเป็นโค้ชอยู่ประมาณสักสองฤดูกาลนะครับรวมไปถึงทางโค้ชอ๊อตก็มีภรรยานะครับก็คือทางคุณเฝิงคุณนะฮะซึ่งก็เป็นอดีตดาวตบทีมชาติจีนแล้วก็เป็นตำนานผู้เล่นของทีมจีนแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารของจีนด้วยปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสตาฟโค้ชของ เอ วี ซี แล้วก็เป็นผู้จัดการทีมในชุดนี้ด้วยนะฮะก็ถือว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับทางด้านของจีนแล้วก็ทางปักกิ่งอยู่พอสมควรเลยทำให้เราได้เดินทางไปฝึกซ้อมกันที่ประเทศจีนก่อนสัก สองสาม วันนะฮะก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นก็ตามข่าวนะครับทีมไทยของเราประกาศรายชื่อนักกีฬามาทั้งหมด สิบแปด คนนะครับเดินทางไปร่วมทำการแข่งขันในรายการนี้นะครับซึ่งในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาคุมทีมชาติไทยครั้งแรกของโค้ชอ๊อตนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไป เก้า ปีแล้วก็จะเป็นการแข่งขัน VNL ครั้งแรกของทางโค้ชอ๊อตเองด้วยนะครับโค้ชอ๊อตเนี่ยไม่เคยคุมทีมแข่งขันใน VNL เลยนะครับเคยคุมเฉพาะการแข่งขัน World Grand Prix นะ นี่จะเป็น VNL ครั้งแรกของทางโค้ชอ๊อตด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ประกาศรายชื่อนักกีฬาออกมา สิบแปด คนเราก็ทำคลิปพูดคุยกันไปเมื่อวานนี้กันแล้วนะครับซึ่งวันนี้ทางนักกีฬานะครับทั้งหมด สิบแปด คนรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชก็ได้เดินทางไปที่ประเทศจีนตอนนี้ก็น่าจะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับเผื่อที่ซ้อมกันเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งก่อนเดินทางนะครับทางโค้ชอ๊อตกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้สอนของทีมก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับถึงประเด็นต่างๆนานานะครับในการเลือกตัวนักกีฬาในการเตรียมทีมในครั้งนี้โค้ชอ๊อตมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันนะครับผมประเด็นของตัวนักกีฬาที่เดินทางไปทำการแข่งขันทั้งหมด สิบแปด คนนะครับแน่นอนนะครับมันก็มีกระแสในโลกออนไลน์นะครับว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงคนไหนติดคนไหนหลุดนะฮะก็มีความคิดเห็นต่างๆนานานะครับซึ่งทางนักข่าวเองก็ถามกับทางโค้ชอ๊อตว่าให้โค้ชอ๊อตอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าเหตุผลอะไรในการเลือกตัวผู้เล่นทั้ง สิบแปด คนไปเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งทางโค้ชอ๊อตเองก็ตอบได้ค่อนข้างที่จะเคลียร์นะโค้ชอ๊อตบอกว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายนะเพราะว่าตัวของผู้ฝึกสอนเนี่ยมีหน้าที่ในการเลือกตัวนักกีฬาทีมงานสตาฟโค้ชเองก็เป็นหนึ่งในการเลือกนักกีฬานะครับซึ่งทุกๆฝ่ายทำงานร่วมกันนะครับทั้งโค้ชทั้งสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาก็ทำงานร่วมกันนะแล้วก็โค้ชได้เป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาใครไปเล่นบ้างนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการจัดสรรตัวผู้เล่นนะครับไปแข่งขันในแต่ละสนามนะครับก็ถือว่าการเลือกตัวนักกีฬาก็เป็นหน้าที่ของทางทีมงานสตาฟโค้ชรวมไปถึงตัวของหัวหน้าผู้ฝึกสอนด้วยนะครับโค้ชอ๊อตก็บอกว่าเรามีหน้าที่ดูแลนักกีฬานะครับสัปดาห์นี้เราเอามา สิบแปด คนแล้วก็มีเวลาอีก สี่ห้า วันในการฝึกซ้อมนะครับในแต่ละวันนะครับว่าเราจะเลือกผู้เล่นคนไหนใน สิบแปด คนนี้แหละที่จะลงสนามแข่งขันเป็น หก คนแรกนะครับโค้ชอ๊อตก็บอกว่าพวกเรานี่เป็นตัวแทนของทีมชาติไทยนะครับในการฝึกซ้อมที่ผ่านมาก็ ตั้งใจฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่พยายามพัฒนาในทุกๆมิติตั้งแต่ชุดยุวชนเยาวชนทั้งหมดเลยนะครับไปจนถึงทีมชาติชุดใหญ่เตรียมทีมกันมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะฮะใครจะต้องพัฒนาตรงจุดไหนนี่ก็แจ้งกับนักกีฬาไปให้พัฒนาตัวเองนะครับได้ไปเล่น VNL ถือว่าเป็นรายการระดับโลกนะครับนักกีฬาทุกคนที่จะไปแข่งขันโดยทุกคนมีความสามารถนะครับเราก็ดูที่ความเหมาะสมนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะขอบคุณแฟนๆที่ติดตามเชียร์กันมาตลอดทั้งสามสิบปีโค้ชอ๊อตบอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็พัฒนากันมาเรื่อยๆเป็นการพัฒนาระยะยาวนะครับแล้วก็บอกว่าอาจจะไม่สามารถดึงดาวรุ่งบางคนไปทำการแข่งขันได้นะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะยังมีศักยภาพมีขีดความสามารถที่ยังไม่ถึงซึ่งรายการ VNL เนี่ยก็เป็นการแข่งขันในความเรียนรู้นะครับการเลือกตัวนักกีฬาก็เลือกตามความเหมาะสมเพื่อจะเตรียมตัวลงสนามทำการแข่งขันนะครับเราบอกว่าตอนนี้เรามีกีฬาทั้งหมดสี่ทีมนะครับในชุด ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่นะก็ฝึกซ้อมร่วมกันอยู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นแผนยุทธศาสตร์ในการเตรียมทีมโดยเฉพาะยิ่งชุด ยู สิบหก เนี่ยก็จะเป็นอนาคตของทีมชาติไทยในโอลิมปิกเกม สองพันสามสิบสอง ด้วยนะครับแล้วก็การแข่งขัน VNL ก็ถือว่าเป็นรายการชุดใหญ่รายการแรกนะครับก็ต้องพัฒนากันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ตอนนี้ไปถึงอีกสิบห้าเดือนข้างหน้านะครับจนถึงเดือนกันยายนในปี สองพันหกสิบเก้า ซึ่งจะเป็นการแข่งขันคัดเลือกไปโอลิมปิกเกมในศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับเราก็ต้องดูนักกีฬาของเรานะครับว่าแต่ละคนเหมาะสมขนาดไหนเมื่อถึงเวลาสิบห้าเดือนแล้วว่านักกีฬาของเราสามารถพัฒนาไปถึงระดับโลกได้หรือยังนะครับถ้าร่างกายไม่ได้และยังดันทุรังกันอยู่นะครับก็อาจจะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องพัฒนาหลายๆอย่างควบคู่กันไปนะครับถ้าเรื่องของจิตใจเวลาลงสนามทำการแข่งขันก็ต้องพัฒนาค่อยๆเรียนรู้กันต่อไปนะครับรวมไปถึงบางคนเนี่ยที่อาจจะไม่ได้มาด้วยนะครับสิ่งที่ทำไม่ได้มันเยอะกว่าสิ่งที่ทำได้นะครับจะเอามามันก็ไม่ถูกต้องนะโค้ชอ๊อตก็บอกว่าเรื่องพวกนี้ก็คงต้องไปพัฒนากันต่อไปนะครับส่วนคนที่ไม่ได้มาด้วยเนี่ยโค้ชอ๊อตก็บอกว่าก็เป็นลูกหลานของทีมไทยทั้งนั้นรวมไปถึงคนที่ไปก็เป็นลูกหลานของคนไทยทั้งนั้นนะครับทุกคนก็ตั้งใจแต่ว่าทีมงานผู้ฝึกสอนแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยได้มีการเลือกแล้วนะครับพิจารณากันอย่างรอบคอบแล้วว่าจะเอาใครเดินทางไปทำการแข่งขันในสนามไหนกันบ้างนะครับซึ่งคนที่ไม่ได้ไปก็ยังไม่หมดโอกาสเพราะว่าการแข่งขันมันเหลืออีกสองสนามนะฮะในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับสัปดาห์หน้าก็ยังมีโอกาสกันอยู่ในสามสิบคนเนี่ยที่มีการฝึกซ้อมกันอยู่ก็ต้องมาดูว่าหลังจากจบการแข่งขันในสนามแรกเนี่ยมีใครบาดเจ็บหรือเปล่าต้องปรับตรงไหนต้องเสริมตรงไหนต้องเพิ่มตรงไหนก็ต้องดูการแข่งขันเข้าไปด้วยนะครับทางโค้ชอ๊อตก็จะบอกว่าต้องพยายามพัฒนาควบคู่ไปกับการแข่งขันทั้งสี่ด้านเลยนะครับทั้งเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของจิตใจเรื่องของแทคติกเรื่องของเทคนิคนะครับก็ถ้ามีคนเจ็บป่วยป่วยก็อาจจะมีการทดแทนตัวผู้เล่นคนอื่นๆเข้ามาเสริมได้นะฮะหรือว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นก็อาจจะมีการเสริมเข้ามาในการแข่งขันสนามต่อๆไปด้วยนะครับผม ส่วนการเดินทางไปที่กรุงปักกิ่งครั้งนี้นะครับทางโค้ชอ๊อตก็บอกว่าขอบคุณทางสมาคมวอลเลย์บอลของจีนด้วยที่การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธไมตรีที่ดีของไทยระหว่างจีนด้วยนะครับเพราะว่าทางโค้ชอ๊อตเองก็บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก ก็เคยไปฝึกซ้อมที่เมืองจีนสมัยที่โค้ชอ๊อตเป็นนักกีฬานะครับซ้อมอยู่ที่จีนเป็นเดือนๆเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบความสัมพันธไมตรีที่ดีระหว่างไทยกับจีนด้วยก็ขอขอบคุณทางปักกิ่งที่ให้การต้อนรับไปอย่างดีนะครับผมแล้วก็โค้ชอ๊อตบอกว่าพยายามนะครับให้ทางภรรยาเนี่ยคุณเฝิงคุณเนี่ยติดต่อประสานงานหาทีมมาอุ่นเครื่องทีมดีๆสักทีมหนึ่งนะฮะ มาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยก่อนที่จะลงสนามแข่งขันในศึก VNL ก็คนบอกว่าอยากจะได้สักเกมหนึ่งนะฮะขอแบบทีมดีๆหน่อยนะครับมาอุ่นเครื่องกันก่อนที่จะแข่ง VNL นะครับผมขณะที่ตัวของนักกีฬานะครับอย่างน้องบีมพิมพิชยากกรำนะครับดาวตบทีมชาติไทยที่ในฤดูกาลล่าสุดก็ไปเล่นที่ลีกเยอรมันนะครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ของวอลเลย์บอลบุนเดสลีกามาครองได้น้องบีมก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นสิบแปดคนที่เดินทางไปกับทีมในชุดนี้นะครับบีมว่าตอนนี้ทีมค่อนข้างที่จะมีความพร้อมอย่างมากนะครับมีความมั่นใจก่อนที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันนะครับแล้วก็เป้าหมายของตัวของน้องเองนะครับส่วนตัวนะน้องบีมบอกว่าอยากชนะสักสองเกมหรือสามเกมในแต่ละสนามนะครับก็รู้ว่ามันยากนะฮะแต่จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะที่มีผู้เล่นน้องใหม่เข้ามาร่วมทีมหลายคนเหมือนกันแล้วก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะๆเพื่อจะนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทีมต่อไปในอนาคตนะครับผมขณะที่น้องเพียวชฎาพรคงยศนะครับซึ่งรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมของทีมชาติไทยในปีนี้นะครับน้องเพียวก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมมีความพร้อมในการที่จะลงแข่งขันในศึก VNL เลยนะครับเกมนัดเปิดสนามของไทยเนี่ยเราเจอกับทางด้านของโปแลนด์นะครับก็พยายามนั่งดูเทปนั่งดูการเล่นของทางโปแลนด์นะครับดูเทปในแต่ละปีของโปแลนด์ที่ลงสนามในการแข่งขันรวมไปถึงเกมกระชับมิตรล่าสุดด้วยที่โปแลนด์เขาก็ลงสนามแข่งขันกันมาก็ศึกษาข้อดีข้อด้อยของเขานะครับเพื่อจะนำไปสู้กับทางโปแลนด์นะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้สภาพร่างกายของแต่ละคนก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับคนที่มีอาการบาดเจ็บก็ถือว่าก็ค่อยๆมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นก็พร้อมที่จะลงสนามทำการแข่งขันใน VNL สัปดาห์แรกนะครับส่วนน้องเอ๋ยนะครับผมกัญญารัตน์กับวงซึ่งก็เป็นผู้เล่นติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกเลยนะก็บอกว่าค่อนข้างดีใจนะครับที่ติดทีมชาติไทยลงไปถึงได้เล่น VNL เป็นครั้งแรกเลยเป็นน้องเล็กสุดในตำแหน่งตัวรับอิสระนะครับเพราะว่าน้องเอ๋ยก็มีเพื่อนร่วมทีมรุ่นเดียวกันนะอย่างทางด้านของน้องเนยกนกพรหรือว่าทางด้านของน้องเฟิร์นวริศราด้วยแต่ว่าสองคนเนี่ยเคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วนะครับผมก็สองคนนี้ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมที่รุ่นเดียวกันแต่ว่าเอ๋ยเนี่ยติดทีมชาติทีหลังสุดนะครับก็บอกว่าตื่นเต้นที่มีโอกาสได้ไปแข่ง VNL ครั้งแรกเลยถ้าได้ลงสนามก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยจะลงสนามเกมนัดแรกในวันที่สี่มิถุนายนนะครับจะเจอกับทางด้านของโปแลนด์เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับขณะที่เกมนัดที่สองจะเจอกับเบลเยียมในวันที่ห้ามิถุนายนนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกานัดที่สามจะเจอกับตุรกีนะครับวันที่หกมิถุนายน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็นัดสุดท้ายจะเจอกับฝรั่งเศสในวันที่แปดมิถุนายนนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกานั่นเองนี่คือโปรแกรมการแข่งขันทั้งสี่เกมนะครับในสัปดาห์แรกของวอลเลย์บอลหญิง Nations League สองพันยี่สิบห้านะครับก็ติดตามกันได้นะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง Volleyball World dot ที วี นะครับรายการนี้ย้ำอีกทีไม่มีถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีที่ประเทศไทยนะครับก็ดูกันทางออนไลน์กันได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เดินทางไปแข่งขันในศึก VNL สองพันยี่สิบห้า นะครับติดตามเชียร์ติดตามให้กำลังใจกันได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ